ครับสวัสดีครับ เอฟ ซี ทุกคนเนาะครับเนาะ ครับวันนี้ก็มาพบพอกับพ่อแต้มเนาะพี่น้องเนาะทางช่องตะวันพาโชค Channel พี่น้อง ครับวันนี้พ่อแต้มก็พามาติดตามเลข ลาวพัฒนาต่ออีกเนาะพี่น้องเนาะ ครับเมื่อคืนนี้เนาะพี่น้องเนาะวันจันทร์ที่ ยี่สิบเก้า กันยายน หกแปด ลาวพัฒนาออก ห้าสี่สอง เจ็ดเจ็ดสี่ ครับเลขล่างก็ออกสองเจ็ดเนาะพี่น้องเนาะ ครับชุดที่พ่อแต้มสรุปให้พี่น้อง ครับเด่น ศูนย์กับเจ็ด ก็มาเจ็ดเนาะพี่น้องเนาะ ศูนย์กับแปดบ่มา มาเจ็ด นะครับ สายวิ่งสายหลุดเนาะพี่น้องเนาะ ครับของพ่อแต้มงวดที่ผ่านมาพี่น้อง ภายในเบิงเลยติดตามกันเห็นเนาะพี่น้องเนาะ นี่นะครับ วันจันทร์ที่ ยี่สิบเก้า กันยายน สองห้าหกแปด ลาวพัฒนาพ่อแต้ม บนล่างวิ่งรูด หก กับ เจ็ด ไปเน้นที่ หกเนาะพี่น้องเนาะ มาเจ็ด นะครับ สอง สาม สี่ สอง เจ็ดเข้าตรงๆนะพี่น้อง ส่วน สี่ เจ็ดนี่เข้าตัวกลับ ถือว่าแตกทั้งบนทั้งล่างเนาะพี่น้องเนาะ ครับพ่อแต้มพามาเบิงสูตรน้ำกันอีกเนาะพี่น้องเนาะสูตรที่มันเข้านะครับ ครับนี่พี่น้อง สูตรหลักๆของพ่อแต้มเนาะพี่น้องเนาะหกกับเจ็ด ครับกับมาเจ็ด นะครับงวดนี้มันได้สองกับสาม แต่ว่างวดนี้บ่ส้นนะพี่น้อง ครับศูนย์เก้าแปด งวดที่ผ่านมาเนาะพี่น้องเนาะที่พ่อแต้มเอามาจับ หกกับเจ็ด นี่นะครับ สองสูตรนี้มันได้สองสามสี่อันนี้ก็สองสามสี่ แต่ว่างวดนี้สองกับสามก็มาส่วนนี่พี่น้อง เจ็ดแปดเก้า นะครับ สูตรนี้ ห้าหกเจ็ดอันนี้ก็เจ็ดแปดเก้า ครับเจ็ดแปดเก้าส้นกันนะพี่น้อง ครับ นี่ก็หกเจ็ดแปด อันนี้ก็เจ็ดแปดเก้ารู้สึกว่าส้นกันเจ็ดแปดเก้าหลายอันนี้ศูนย์หนึ่งสอง ส้นที่สองนะครับ เอาพระเตรียมก็จะเอาสองกับสามนี่นะพี่น้องเป็น เป็นเกณฑ์ เพราะว่าสูตรนี้ก็เดินดีนะครับเนาะ สองกับสามเจ็ดแปดเก้านะครับ วันพุธที่หนึ่งเนาะพี่น้องเนาะ เดือนนี้เดือน กันยาตุลาเนาะพี่น้อง ครับบนล่างวิ่งลูด สองกับสาม สองกับสามเจ็ดแปดเก้านะครับ ครับแต่ว่าพอเตรียมสิโมเน้นนะพี่น้องเด้อพอเตรียมจับจับ เอาสองกับสามเป็นหลักหน่วยนะพี่น้อง ก็จะมีเจ็ดสองพี่น้องตัวเก่า เจ็ดสอง เจ็ดสาม แปดสอง แปดสาม เก้าสอง เก้าสามนะครับ ครับเน้นสามหางพี่น้อง ครับกันเบิ้ลไว้ได้พี่น้องได้สองสองสามสามนะครับ ชัดเจนเนาะพี่น้องเนาะ ครับชัดเจนแล้วเนาะพี่น้องเนาะ ครับวันพุธเนาะพี่น้องเนาะวันพุธที่หนึ่งตุลาคมสองห้าหกแปดลาวพัฒนาพ่อแต้มบนล่างวิ่งรูดสองกับสามจับคู่เจ็ดแปดเก้าพี่น้อง เจ็ดสองมาตัวเก่าอีกพี่น้องเจ็ดสองเจ็ดสาม แปดสองแปดสามเก้าสองเก้าสาม กันเบิ้ลไว้น้ำพี่น้องสองสองสามสามเนาะพี่น้องเนาะ หากผิดพลาดประการใดพ่อแต้มกราบขอโทษขออภัยได้พี่น้องเด้อ ชอบก็จัดขัดก็ผ่านเนาะพี่น้องเนาะตัวเลขเป็นแค่แนวทางนะครับ เอาฉะนั้นแล้วพ่อแต้มขออวยพรคอยเข่าคอยให้ปังๆอีก เขาทั้งบนทั้งล่างพี่น้องจะได้สุกๆมันๆกันเนาะพี่น้องเนาะ เอาอย่าลืมนะพี่น้องเด้อเข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์พอแต้มน้ำแดงเนาะครับเนาะทางช่องตะวันพาโชค Channel พี่น้อง ฝากกดติดตามมานำเด้อพี่น้องเด้อกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ เพื่อจะบ่พลาดคลิปใหม่ๆเนาะพี่น้องเนาะ ครับเอาสำหรับคลิปนี้พ่อแต้มก็มีแค่นี้พี่น้องขอให้ทุกคนโชคๆมันๆเฮงๆรวยๆเนาะครับเนาะ ครับพ้อกันคลิปหน้า ครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับผม